ตัวฉันคือความยิ่งใหญ่ เงินทองทรัพย์สมบัติฉันมีมากมาย มีกินมีใช้ไปชั่วลูกหลาน ตัวฉันคือความอุดมสมบูรณ์ ฉันมีเงินเพิ่มพูนตลอดกาล รวยด้วยทรัพย์สมบัติมหาศาล เงินฉันเบ่งบานทุกเวลา การเงินฉันมีอิสระเสรี ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนนำพา ความมั่งคั่งเหลือเฟือดังปรารถนา ฉันคือมูลค่าที่ยิ่งใหญ่ ตัวฉันมีเงินใช้ไม่พร่อง ฉันมีเงินและทองจนเหลือใช้ การแบ่งปันของฉันคือการให้ ฉันจึงได้การให้คืนกลับมา ทุกความสามารถของตัวฉัน เสกสร้างสวรรค์ได้ทุกเวลา เพราะฉันเป็นสิ่งของที่ล้ำค่า เพราะฉันคือนางฟ้าแห่งการเงิน ฉันปั้นฉันเสกฉันไขว่คว้าทุกอย่างมาโดยไม่ขัดเขิน ฉันคือโลกยุคใหม่แห่งการเงิน ฉันคือคนที่เดินไม่หลงทาง เพราะฉันนั้น
เพราะฉันนั้น คือคนที่ใจ
คือคนที่ใจ
ใหญ่
ใหญ่ คำว่าไม่
ว่าไม่ อาจไม่อาจฟัง
จะไม่อาจขวา ง ฉันจอมขมังผู้สั่งและผู้สร้าง ทุกสิ่งทุก อย่างในวันนี้ ฉันคือ ผู้สร้างซึ่งความสุข ฉันคือคนในยุคโลกเสรี ฉันคือผู้ บันดาลบรรดามี ฉันคือคน ที่โลกต้องตะลึง ฉันคือ การให้ที่ยิ่งใหญ่ และจะเป็น ผู้ได้ที่น่าทึ่ง ทรัพย์สมบัติพัสถานมากมีพึง ใช้ไปถึง ล้านกับยังไม่สิ้น ฉันคือพลังงานแห่งขั้วบัว ฉันคือคุ้มพลังแห่งแผ่นดิน ฉันเป็นดั่งสายน้ำที่ไหล ริน พัดเอาสินความอุดม สมบูรณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ
ฉันรักสายลม ฉันรักแสงแดด ฉันรักแผ่นดิน
วันนี้นะคะสามเทคนิคนะคะที่นะคะส่งคลื่นพลังนะคะให้กับตัวเราเองนะคะ
ฉันรักผืนน้ำ ฉันรัก ฉันรักจักรวาลแห่งนี้
ดึงดูดความโชคดีเร่งสปีดความสำเร็จ
ฉันมีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่
นะคะ
และฉันมีจิตของผู้รับ
วันนี้มาเร็วนะคะ มาเร็วมากเลยนะคะ สี่โมงเย็นนะคะ มาค่ะกับคลื่นเสียงวาไรตี้นะคะมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณนะคะ อ่ะนะคะ ได้อ่านหนังสือแบบว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่นะคะ คือ อ่านได้ไปสองบทนะคะ รู้สึกว่านะคะ คือ เราเนี่ยเป็นอมตะ รู้ไหมว่าเราเป็นอมตะ ดวงจิตวิญญาณของเราเป็นอมตะแค่เรานะคะ เปลี่ยนสังขารนะคะ เปลี่ยนสังขารก็คือรูปร่างของเรานั่นเองนะคะ แต่จิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นอมตะนะคะ คือในหนังสือเนี่ยเขาจะบอกว่านะคะ ที่อ่านได้จับใจความได้เนาะว่า เหมือนกับว่าสามารถที่จะนะคะ นั่งสมาธินะคะ แล้วก็เข้าเขาเรียกว่าเข้าเนรมิตไปถึงนะคะ ชาติต่างๆภพภูมิต่างๆที่เราเคยเกิดมานะคะเออโดยการนั่งสมาธินะคะ ทุกอย่างเกิดจากการนั่งสมาธินะคะ แล้วมีเหมือนกับว่า เพ่งจิตนะคะเออนะว่าทำไมถึงนะคะแม่ครูตาสอนให้เรานั่งสมาธินะคะเพื่อควบคุมสติและก็อารมณ์ของเรานั่นเองนะคะ คือจิตวิญญาณของเรานะคะจะจะบวกไปด้วยนะคะสติปัญญานะคะอารมณ์ความรู้สึกนะคะเออวันนี้ค่ะถ้าเรารู้จิตนะคะของเราเองเรารู้อารมณ์รู้ความรู้สึกของเราเองนะคะ รู้นะคะแล้วเราจะดำเนินชีวิตเนี้ยนะคะได้อย่างง่ายดายนะคะว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาเล่นบทบาทของอะไรในชีวิตเนี้ยนะคะชีวิตที่เราเกิดมาตอนเนี้ยนะคะเออ คือเหมือนกับว่านั่งสมาธิแบบว่าระลึกชาติได้อะไรประมาณนี้ว่าจุดกำเนิดของเราเนี่ยมาจากไหนมาจากที่ใดนะคะเออนะแล้วก็ วัดวัฒนะการอยู่นะคะของชีวิตนะคะที่ปัจจุบันเนี้ยนะคะเออกลับมาเกิดทำไมเราถึงกลับมาเกิดนะคะแต่ตอนนี้ยังอ่านไม่จบตอนนี้นะคะแต่อ่านบทสรุปให้ฟัง คือสรุปให้ฟังนะคะ ซึ่งนะคะก็บอกว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยนะคะไม่ได้ คือตอนนี้ที่เราอยู่ในยุคนี้ คืออาจจะเป็นเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ก็แล้วแต่นะคะ ควบคู่กันไปแต่อย่างหนึ่งอย่างใดค่ะที่สำคัญเลยอยู่ที่จิตวิญญาณของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะอยากให้เราทำหน้าที่ของเราให้สำเร็จก็ต้องเป็นจิตวิญญาณค่ะจิตวิญญาณเนี่ยอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า แล้วแต่ว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยจะตื่นรู้ได้มากแค่ไหนก็คือการ นั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิเพื่อรับรู้ได้ว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ย เกิดมาเพื่ออะไรนะคะเหมือนแม่ครูตาเนี่ยคือจิตวิญญาณของแม่เนี่ยคืออยู่ในระดับสูงมากนะคะซึ่งเป็นนะคะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะคะ ในในโลกของใบนี้นะคะแล้วก็ได้ลงมือทำจนสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ที่มาสอนเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก็คือนะคะอยู่ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะด้วยนะคะถ้าเรานะคะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูด โดยที่เราไม่มีความรู้สึกนะคะเราก็ทำไปงั้นๆแหละนะคะบอกรักขอบคุณไปงั้นๆแหละก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ฉันคือสิ่งที่รอคอย
ไม่ได้รู้สึกแบบว่าสำนึกรู้คุณอะไรมันก็ไม่เห็นผล
จักรวาลแห่งนี้
นะคะ
พร้อมสนับสนุนฉันในทุกย่างก้าว
ไม่เห็นผลจริงๆแต่เหมือนกับว่า
ไม่ว่าจะทำสิ่งใด
ถ้าเกิดว่า
ฉันได้รับการสนับสนุน
ตัวคุณค่ะ ตัวคุณเนี่ย
จากความมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลา
อยากจะดึงดูดได้อยากจะดึงดูดง่ายนะคะใส่ความรู้สึกใส่ฟีลลิ่งให้เห็นภาพเข้าไปนะคะซึ่งวันนี้ค่ะสามเทคนิคดึงดูดความโชคดีสามเทคนิคนะคะใส่คลื่นพลังให้กับตัวเองหนึ่งเลยไม่พ้นเลยค่ะภาษากายค่ะวันนี้จิตวิญญาณของเรานะคะให้เรามีภาษากายแบบไหนนะคะเออยิ้มหรือเปล่าวันนี้ยิ้มหรือยังตื่นขึ้นมาหงุดหงิดหรือเปล่านะคะ
เพราะฉัน เสริมสร้าง เนรมิตดลบันดาลชีวิตของฉัน ตามความมหัศจรรย์
เมื่อเช้าอยากจะเล่ามากเลยนะคะ คือตกใจตื่นตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งนะคะเพราะว่าฝันฝันไม่ดีนะคะในหนังสือเล่มนี้นะคะคือเขาจะเขียนในเรื่องของความฝันเราด้วยนะคะเกี่ยวกับภพภูมิของเราชาติที่แล้วที่เรามาเกิดนะคะ ว่านะคะให้เราอะลำดับเรื่องของความฝันนะคะก็เลยนะคะจริงๆอะก็นั่งนึกเนาะอ่านไปด้วยแล้วก็เห็นภาพไปด้วยนั่งนึกว่าเออตอนเด็กๆเนี่ยคือวายจะเป็นคนที่ฝันฝันเรื่องเนี้ยบ่อยมากเลยเหมือนกับว่าวิ่งอ่ะคือมีรถตู้มาจับเด็กนะคะ ไม่รู้มันเป็นกรรมมันรู้มันเป็นเป็นเกี่ยวเนื่องอะไรกับวานะ เอ่อ ฝันว่ามีรถตู้กำลังจะมาจับเรารถตู้นั้นนะเป็นรถตู้ที่เขาจับเด็กอ่ะเออขึ้นรถตู้ไปอะไรแบบเนี้ย ฝันบ่อยมากตอนเด็กๆนะคะบอกได้เลยแล้วก็กลัวนะคะในความฝันเนี่ยบอกว่ากลัวมากๆแล้วก็วิ่ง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 นะคะไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราไปเป็นคนที่จับเด็กหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออ แต่ลำดับเรื่องได้พอโตขึ้นมานะคะมีครอบครัวนะคะมีความรักก็จะฝันบ่อยเลยว่านะคะ เออ แฟนเนี่ยชอบไปนอนกับคนอื่นนะคะ มีคนอื่นผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนี้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนที่ที่คบนะคะคือจะเอาไปฝันแบบนี้ทุกคนนะคะ เออ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะก็จะเอาลำดับเรื่องไม่ได้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราเนี่ยเกี่ยวเนื่องด้วยอะไรเราจะได้แก้นะคะให้ถูกจุดในชาตินี้นะคะว่าเราควรทำเช่นไรนะคะอโหสิกรรมแบบไหนทำบุญแบบไหนนะคะเออทำบุญอโหสิกรรมอุทิศส่วนกุศลไปให้แบ่งบุญไปให้ในสิ่งที่เราเคยทำมานะคะเออ เนี่ยเขาจะลำดับนะคะความหมายของชีวิตนะคะ แต่เราเกิดมาชาตินี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะไม่มีอนาคตไม่มีอดีตอีกแล้วนะคะแล้วก็ไม่อนาคตนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะ คือนะคะก็วันนี้ค่ะนะคะภาษากายค่ะวันนี้เรายิ้มเราหัวเราะหรือยังนะคะ หัวเราะนะคะ เหมือนเหมือนวาค่ะเมื่อก่อนนะคะถ้าจะหัวเราะนี่มันต้องมีเหตุค่ะนะคะ มีเหตุนะคะหรือจะมีอะไรที่เข้ามาจริงๆถึงจะหัวเราะนะคะแต่ตอนนี้นะคะนั่ง นั่งแล้วก็คือแบบถ้าเห็นถ้าเกิดว่าเดินไปไหนนะคะอาสมมตินะเจอเงินเดินไปไหนเนี่ยเจอเงินหนึ่งบาทเมื่อก่อนนะ จะไม่หยิบเลย ถ้าหยิบแล้วกลัวค่ะเหมือนที่เขาว่าค่ะ กลัวว่ายังไงรู้ไหมกลัวว่าเดี๋ยวเราจะเสียไปมากกว่านี้แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเจอที่ไหนค่ะไม่ว่าจะเจอในกระเป๋าเจอหน้าบ้านนะคะวันนั้นไปกินโรตีนะคะแล้วก็ได้เจอเงินหนึ่งบาทนะคะรู้สึกแบบว่าโอ้ยดีใจมากเลย ร้อยล้านนะแล้วก็นั่งยิ้มค่ะคือแบบอารมณ์ดีมากเหมือนมีความรู้สึกว่าแบบโอ้โหกูมีเงินในบัญชีแล้วสิบล้านเนี่ยกูเจอสิบล้านเนี่ยกูโคตรโชคดีมากๆเลยกูเนี่ยเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆเลย คือเงินรักฉันอะคือเงินรัก รักเราอะเข้าใจไหมเงินรักเราอะ อยู่ที่ไหนเงินก็มาหาเรา คือโปรแกรมเข้าไปอีกนะคะแล้วก็นั่งยิ้มแล้วก็ตื่นเต้นกับลูกค่ะบอกว่าลูกนี่เห็นไหมบอกว่าเนี่ย แม่เจอเงินอีกแล้วเห็นไหม โอ้โหสุดยอดมากเลยเงินสิบล้านบาทของแม่ อืม แล้วก็นั่งยิ้มค่ะแล้วก็เอาความรู้สึกนั้นตอกย้ำเข้าไปค่ะว่าฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ฉันเนี่ยเป็นสุดที่รักของเงิน ฉันเนี่ยเป็นสุดที่รักของจักรวาลจริงๆจักรวาลส่งเงินมาให้ฉันทุกที่ไม่ว่าฉันจะเดินไปไหนเงินอยู่กับฉันทุกที่เลยนะคะ เนี่ย เออมีคนโอนเงินมาให้ก็ดีใจค่ะไม่ว่ากี่บาทก็ดีใจนะคะเออ เนี่ยสร้างความโชคดีใส่คลื่นพลังให้กับตัวเองในวันที่ห้าการที่นะคะ เดย์ สี่นะคะก็คือว่าได้เขียนไปว่าความโชคดีของเราก็คือนะคะตั้งเป้าว่าเราเป็นอายุน้อยร้อยล้านการที่เราเป็นอายุน้อยร้อยล้านแล้วเราอย่าทิ้งนะคะเออ อย่าทิ้งเหมือนคุณบอกว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านคุณก็อย่าทิ้งคำนี้ของคุณนะคะนั่นคือเป้าหมายของคุณนะคะที่คุณตอกย้ำในทุกๆวันในทุกเวลานะคะอืม สิ่ง แรกเลยที่อ่านหนังสือไปแล้วก็เรียนรู้ไปกับแม่ครูริตานะคะเขาบอกว่าในทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยให้เรามีความสุขกับมันนะคะวันนี้ค่ะ ครูทำนะคะเอ่อ ที เอส ดับเบิลยู นะคะแล้วก็ตอนนี้จะมีระบบออมทองเข้ามาด้วยนะคะ คือรู้สึกนะคะรู้สึกเลยว่าแบบรายได้เข้ามา ทุกทางอะทุกที่ทุกทางอะทางไหลของเงินอะเข้ามานะคะ คือแม่สิตาช่วยทุกคนจริงๆนะคะใครที่ได้อยู่ตรงนี้ยืนหยัดอยู่ตรงนี้บอกได้เลยว่าโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยพัฒนาระบบของเรานะให้ทุกวันก็คือบอกว่าตัวเองก็เป็นคนที่โชคดีนะที่ได้มาเจอแม่ครูสิตาได้มาเจอระบบนี้นะคะเพราะต่อไปที่ศึกษาอ่านหนังสือนะเขาบอกว่านะคะต่อไปธุรกิจเนี่ยเขาจะมีระบบหมดเลยนะคะอาลีบาบาก็เป็นระบบนะคะ อเมซอนก็เป็นระบบนะคะ Lazada ก็เป็นระบบเห็นไหมคะ แล้วทีนี้เรามีห้างสรรพสินค้านะคะออนไลน์นะคะอยู่บนโลกออนไลน์อีกแห่งหนึ่งก็คือ ที เอส ดับเบิลยู รวยงงในดงเงินนะคะและระบบออมทองนะคะกำลังจะเข้ามานะคะ อืม แล้วรู้สึกว่า ตัวเองเป็นคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้ทำแล้วก็ไปอ่านหนังสือหนึ่งหกหนึ่งหกจักรวาล confirm อีกแล้วนะคะ ไปดูใน YouTube เขาบอกว่าคนที่ขายมั่วไปหมดนะคะเหมือนงานกระแสเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะลดนะคะงานกระแสดาราถือนะคะขนาดดารานะตอนนี้เขายังมาทำแบรนด์ของตัวเองเลยนะคะเออเราเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับแม่ครูริตาเหมือนกันนะคะเพราะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องมีการลงทุนนะคะถึงจะเป็นได้ถึงจะทำได้แต่การลงทุนนั้นน่ะ การลงทุนนั้นน่ะ เรามีการเรียนเขามีการเรียนรู้ให้เราหรือเปล่าหรือเราอ่ะมีการเรียนรู้ให้กับคนที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราหรือเปล่า แต่วันนี้ค่ะที่นี่คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะที่ ที เอส ดับเบิลยู เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แม่คุยตากับพี่เพอทำไว้ให้เรียบร้อยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแพ็คคุงแพ็คของนะคะแอดมินจ้างแอดมินเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่ประชาสัมพันธ์นะคะ
ฉันรัก
ซึ่งนี่ก็คือการดึงดูดการงานของวานะคะซึ่งเป็นความโชคดีของวาที่วาทำนะคะเออ
ฉันรักแสง ฉันรัก
ไม่ต้องไปนะคะเสียเงินเพื่อที่จะนะคะทำแบรนด์ของตัวเอง
ฉันรักจักรวาลแห่ง
ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่า
ฉันมีจิตผู้ให้ที่
อ่าไปจดนู่นจดนี่ทำนั่นทำนี่คือไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเสียภาษีใดๆนะคะเพราะว่าเขาหักหน้าที่จ่ายหมดแล้วนะคะซึ่งแม่คุยตาแบ่งมาให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเออเป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วการที่เราเป็นนักธุรกิจร่วมเนี่ยเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมอยู่แล้วแค่เราไม่ต้องทำอะไรเราไม่ต้องคิดอะไรอ่ะคือ ออกมาประชาสัมพันธ์นะคะสินค้าของเรานะคะลูกๆของเรานะคะที่เราใช้เรากินอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ออกมาทำอะไรคะออกมาโปรโมทระบบค่ะแต่ว่าวาไม่ค่อยได้โปรโมทนะคะส่วนมากจะออกมาให้ในทางนี้มากกว่านะคะกฎจักรวาลกฎแรงดูดแต่อยากจะบอกไลน์นี้ว่านะคะ เป็นความโชคดีที่สุดนะคะที่ฟังมานะคะรวมพลังคือเป็นความโชคดีนะคะ แล้วงานที่เราทำค่ะนะคะเราต้องหาให้เจอค่ะว่า เราเนี่ยทำงานกับอะไรอารมณ์ไหนนะเขาก็บอกว่าอารมณ์เนี่ยอารมณ์ของเราเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงการงานของเราด้วยนะคะบางคนค่ะทำงานชอบอยู่ในกรอบค่ะนะคะอยู่ในกรอบก็คืออยู่ใน คือเหมือนงานประจำอะเห็นไหมถ้างานประจำเนี่ยเขาจะ ไปกรอกบัตรนะคะแปดโมงเช้าใช่ไหมแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นนะคะคือนั่นคือทำงานให้กับเวลานะคะทำงานให้กับเวลาแต่ถ้าเกิดเป็นงานอิสระแบบนี้นะคะเขาบอกว่า จะเป็นงานที่เราสามารถนะคะ กำหนดเวลาได้เอง เออนะคะเป็นงานอิสระที่สามารถกำหนดเวลาได้เองนะคะ ซึ่งนะคะพอนั่งฟังไปฟังไปนะคะก็บอกว่าค้นหาตัวเองให้เจอนะคะว่าเราทำอะไรแล้วมีความสุขสนุกกับมันนะคะ งานนั้นจะสนับสนุนเราเองนะคะอันนี้นะคะที่ได้โพสต์หน้าเฟซใช่ไหมคือตื่นรู้ไงพอเรียนแล้วตื่นรู้ว่าอ๋อถ้าเราสนุกกับงานไม่ว่างานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรค่ะหรือค้าขายถ้าเราสนุกกับการค้าขายนะคะ สินค้าและผลิตภัณฑ์ค่ะก็จะนะคะเพิ่มพูนสนับสนุนให้เราเองโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องบอกขายนะคะคือลูกๆเนี่ยเขาจะไปหาเจ้าของของเขาเองนะคะเออเนี่ยแล้วทีนี้ก็ว่าใช่สิเพราะฉันน่ะชอบพูดชอบประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะว่าจะเป็นคนพูดค่ะนะคะออฟไลน์ก็เหมือนกันค่ะถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยให้ได้คุยกับคนหรือลูกค้าเนี่ย เออให้ได้คุยเนี่ยเออก็ยังดีแต่ถ้าวันไหนไม่ได้คุยนะคือรู้สึกแบบมันเหมือนขาดอะไรแล้วก็มันเหมือนแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยมันมันใช้เวลาว่างเปล่าไปหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ยอืม ออกไปข้างนอกค่ะนะคะเพราะว่าเป็นนักขายอยู่แล้วก็คือนักขายประกันฉันคือนักขายมือทองนะคะพูดไปเลย คือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประกันอยู่แล้วนะคะแล้วเรามีสินค้าเราก็ประชาสัมพันธ์ไปลูกค้าจะรับไม่รับก็แล้วแต่แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยหนูทำอันนี้ทำอันนี้ขายนี้นะคะหนูมีอันนี้ตัวนี้นะคะหน้าไม่ดีหน้าเป็นสิวหน้าเป็นฝ้านะคะหน้ารูขุมขนเยอะนะคะก็มี skincare skincare ให้นะคะรูปร่างไม่ดีผิวไม่ดีผิวกร้านนะคะเราก็มีอาหารเสริมให้ถ่ายไม่ออกนะคะเออระบบเลือดไม่ดีนะคะเรามีอาหารเสริมให้หุ่นไม่ค่อยดีค่ะอุ่นอ้วนมากเลยโควิดอยู่แต่บ้านเด็กอย่างเดียวนะกินอย่างเดียวนะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกางเกงคับหมดแล้วนะจากไซส์ S เป็นไซส์ M นะคะเราก็มีนะคะ เอส เอ็ม สมส่วนนะคะให้กับนะคะเออให้กับคุณลูกค้านะคะได้ไปลองทานดูนะคะเออเห็นผลยังไงก็ค่อยมารีวิวนะคะอืมยอดเข้าเป้าแตกนะคะ <laughs> เออ แล้วก็นะคะให้เราสังเกตนะคะในการที่เราทำเนี่ยให้เราสังเกตอารมณ์ของเราว่าเรามีความสุขในการทำไหมนะ
จักรวาลแห่งนี้พร้อมสนับสนุนฉันในทุก
แต่ว่าสังเกตนะคะอารมณ์ของว่าถ้าเกิดว่าได้พูดได้คุยกับลูกค้าไม่รู้ซื้อไม่ซื้อหรือได้บริการอ่ะพูดง่ายๆนะคะ
ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ตาม ฉันได้รับการ จากความมั่งคั่ง
บริการไม่ว่า ก่อนคือลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อไม่รู้แต่ให้บริการได้บริการให้ได้คุยให้ได้เอ่อรู้สึกแก้ปัญหากับลูกค้าให้แก้ปัญหากับทุกคนอ่ะวาก็มีความสุขแล้วรู้สึกว่าวาจะได้ได้ได้ให้อะไรบางอย่างไปกับ
จนเวลา จาก
ผู้คนแล้วอ่ะเออได้ให้อะไรไปแล้วอะไรแบบนี้ เออนะคะก็จะโทรหาโน่นนี่นั่นนะคะอืม ลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ อะไรประมาณนี้หรือวันนี้ค่ะเหมือนทุกคนที่เข้ามาไลฟ์นี้นะคะไลฟ์นี้นะคะซึ่งเป็นคลิปเสียงเดี๋ยวเราก็เจอหน้ากันเนาะ <laughs> ไลฟ์นี้นะคะก็มีอะไรให้ช่วยไหมคะนะคะสามารถนะคะทักมาได้เลยนะคะเออ แก้ปัญหาในเรื่องใดนะคะเออสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงช่วงนี้นะคะอยู่บ้านนะคะอยากหารายได้นะคะหรือนะคะ อยากเป็นนักพูดนะคะอยากเป็นแบบ นักพูดนักประชาสัมพันธ์บ้างอะไรประมาณนี้นะคะเออเป็นนักแก้ปัญหานะคะให้กับผู้คนแต่เราไม่ต้องเก็บปัญหานั้นนะคะมาใส่ใจเรานะคะเราแก้ปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเราให้อะไรบางอย่างนะคะกับ เขาเรียกว่ากับกับผู้คนไปแล้วนะคะอืม ก็จะยิ้มให้ทุกครั้งนะคะทำไมถึงต้องทำคลิปเสียงเดี๋ยวจะโหลดเอาไป YouTube ด้วยนะคะเออ นะคะ เราสามารถดึงดูดได้เลยนะคะเราสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างขอแค่เรามีความสุขนะคะอยากขายดีนะคะวันนี้อยากขายของดีนะวันนี้เรานะคะเหมือนวาค่ะวาก็อยากขายของดีเพราะว่าวาเนี่ยเกิดมาจากการขยายเนาะทำกับแม่ครูตานะคะนี่ก็ครบสองปีแล้วนะคะตั้งแต่แรกเลยก็คือเกิดจากการขยายนะคะคือการขยายเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีธุรกิจของเราและเราก็นะคะออกไปประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจของเราค่ะว่านะคะ เหมือน ทำไมถึงขยายคะก็เหมือนเอ่อขายประกันเหมือนกันเพราะเราต้องสร้างทีมงานถูกไหมเวลาเราสร้างทีมงานเนี่ยเราก็ต้องโครงสร้างของรายได้เนี่ยเราก็ต้องแม่นถูกไหมอ่ะเออเราก็ต้องแม่น แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เราก็ต้องแม่นเออเหมือนกันค่ะกับออนไลน์นะคะ ที เอส ดับเบิลยู เป็นระบบค่ะ นะคะก็ต้องแม่นในเรื่องของสินค้าค่ะนะคะคือต้องรู้ลึกรู้จริงกินจริงรู้รสชาติรู้ถึงไส้ในนะคะเออ และระบบโครงสร้างของเขาเนี่ยรายได้เนี่ยเขาให้อะไรเราบ้างในการที่เราหนึ่งขายปลีก สองนะคะ ขยายนะคะเออ คือมีแค่เนี้ยขายปลีกกับขยายเราได้อะไรบ้างนะคะโครงสร้างสองอย่างแค่นี้ใน ที เอส ดับเบิลยู ก็เหมือนกันค่ะประกันก็เหมือนกันนะคะก็โครงสร้างเกี่ยวกับการขายปลีกก็คือเราขาย ลูกค้าตัวต่อตัวขายใส่รหัสโค้ดเรา กับการที่เราเนี่ยอัพตำแหน่งขึ้นผู้จัดการนะคะแล้วเรารีคูดเข้ามาเราก็บอกเขาไปว่าเขาได้อะไรเหมือนกันนะคะเออ ทำทุกอย่างให้มันแบบสุดหัวใจไปเลยนะคะอืม วันนี้ก็มาสั้นๆนะคะลองไปใส่พลังงานให้กับตัวเราเองดูนะคะทำด้วยความสุขและก็ทำด้วยความสนุกค่ะนะคะขอบคุณบอกรักนะคะอยู่ในคลื่นปิติสุขนะคะอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะ เวลามีอะไรเข้ามานะคะฉลองค่ะนะคะตื่นเต้นนะคะฉันเป็นคนที่โคตรโชคดีนะคะโปรแกรมเข้าไปค่ะฉันเป็นคนที่มีความสุขมากๆฉันเป็นคน โคตรเก่งเลยฉันเป็นคน เป็นนักขยายมือทองนะคะเออเป็นนักขายมือทองนะคะใส่โปรแกรมเข้าไปบางทีค่ะเราไม่รู้ค่ะว่าแต่ละวันเนี่ยเราเกิดเราตื่นขึ้นมาเกิดมาเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบ้างแต่ไม่ว่าจะเหตุการณ์ใดหรือสถานการณ์ใดที่เข้ามาทดสอบทดลองเรานะคะในความเป็นอยู่ของเราว่าเราเนี่ยเป็นอะไรในชาตินี้ที่เราเกิดมานะคะบอกไว้คำเดียวเลยว่าโอ้โหสถานการณ์นี้สอนให้กูตื่นรู้อีกแล้วแม่งโคตรโชคดีที่สุดขอบคุณพ่อจักรวาลขอบคุณ อาจจะแบบว่า คืออาจจะแบบว่าพูดหยาบแต่ว่าคือเป็นคนที่พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะอืม จริงๆอ่ะเป็นคนพูดไม่หยาบนะคะแต่เวลาพูดกับตัวเองคือมันสะใจดีอ่ะคือมันเข้าถึงจิตใต้สำนึกดีว่า อะไรแบบนี้เข้าถึงจิตใต้สำนึกเรานะคะอืมหรือคุณอาจจะไปพูดว่านะคะฉันเป็นคนที่โคตรโชคดีมากๆเลยฉันเป็นคน ที่จักรวาลรักฉันสนับสนุนฉัน นะคะ ไม่ว่าฉันจะเดินไปที่ไหนทุกย่างก้าวของฉันก็มีผู้คนมากมายมาสนับสนุนฉันอันนั้นก็คือเป็นเป็นการพูดที่มารยาทแบบอ่อนนุ่มอ่อนหวานนะคะอ่อนหวานอ่อนนุ่มนะคะแต่ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือสั่งจิตแบบไหนขอให้เราเป็นตัวของตัวเราเองมันจะเข้าถึงจิตใต้สำนึกดีที่สุดนะคะวันนี้นะคะวาไรตี้นะคะมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณก็นะคะเท่านี้นะคะเราสามารถทำในตอนเช้าก็ได้ตอนบ่ายก็ได้ตอนเที่ยงก็ได้ตอนกลางคืนก็ได้แล้วแต่นะคะการใส่พลังโปรแกรมให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่าวันนี้คือลูกทำหน้าปกมาให้ครบแล้วไงยี่สิบเอ็ดวัน <laughs> แล้วก็บอกว่าในยามเช้านะคะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยคือติดภารกิจไม่ได้ออกมาให้นะคะเดี๋ยวจะตื่นให้เร็วกว่านี้นะคะแล้วก็ออกมาในยามเช้ากันเพื่อทุกคนนะคะทำเพื่อทุกคนโอเคนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะขอให้ทุกคนนะคะมั่งคั่งเหลือเฟือปีใหม่ไทยแล้วนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตกันนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของเรานั่นเองให้อยู่ในด้านดีด้านบวกอย่าไปเครียดนะคะโควิดเข้ามาไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรานะคะ ออกกำลังกายทำร่างกายให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะรับรองว่าเชื้อโรคนะคะต่างๆไม่เข้ามาหาเราแน่นอนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ้นภัยพิบัตินะคะโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะคะสาธุ